เบสท์ คำสิงห์เผยอาการล่าสุดพ่อสมรัก หมอบอกอันตรายมากค่ะ หลังจากที่สมรักคำสิงห์อดีตนักมวยทีมชาติไทยฮีโร่โอลิมปิก ถูกหามส่งเข้าสู่ ไอ ซี ยู จากเหตุการณ์ไม่มีแรงซีกซ้าย ต่อมาพบว่าอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ซึ่งก่อนหน้านี้สมรักได้อัดคลิปเผยว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ไม่ได้โม้ ตนเองต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สามวันเพื่อรอดูอาการก่อนที่ต่อมาจะมีการย้ายสมรักออกมาอยู่ในห้องปกติค่ะ ล่าสุดเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนดังได้โพสต์ในเพจคำสิงห์ Family Channel ลงใน ไอ จี ส่วนตัว อัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อว่า บอกตอนแรกจะออกโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ตอนนี้ต้องอยู่ต่อหลังพบว่าหัวใจเต้นช้ากว่าปกติ ซึ่งอันตรายมาก อีกทั้งยังมีภาวะหัวใจหยุดเต้นในตอนหลับด้วยค่ะ ซึ่งในวันที่ หก ตอนแรกพ่อบาสจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ต้องอยู่ต่อ เพราะหัวใจเต้นช้ากว่าปกติค่ะ